ในระหว่างที่มุโคดะและปาร์ตี้นักผจญภัยไอรอนวิลกำลังเดินทางจากอาณาจักรเรเซเฮลไปยังอาณาจักรเฟเนน ช่วงเย็นที่กำลังตั้งแคมป์ทานอาหาร เฟนริวในตำนานตัวหนึ่งที่เดินผ่านละแวกนั้น ถูกดึงดูดด้วยกลิ่นของหมูผัดขิงที่มุโคดะกำลังปรุง และเข้ามาอย่างกระทันหันทำให้กลุ่มไอรอนวิลและมุโคดะต้องเผชิญกับความหวาดกลัว เฟนริวออกคำสั่งทันทีให้มุโคดะทำหมูผัดขิงให้เขากิน มันสวาปามหมูผัดขิงไปเป็นจำนวนมากอย่างอร็ดอร่อย เนื้อหมูราวๆ10 กิโลกรัม เมื่ออิ่ม เฟนริวพูดขึ้น ถ้าอยู่กับเจ้า คงได้กินอาหารอร่อยตลอดไปใช่หรือไม่ มุโคดะไม่เข้าใจจุดประสงค์ของมอนสเตอร์ตัวนี้ มันบังคับให้มุโคดะทำพันธสัญญาอสูรรับใช้ ซึ่งเป็นหนทางเดียวที่ปาร์ตี้ไอรอนวิลเสนอให้กับมุโคดะว่าควรทำตามที่มันขอ มุโคดะได้ตั้งชื่อให้มันว่าเฟล มาจากคำว่าเฟนริว ซึ่งเฟลรู้สึกว่ามันดูดีกว่าชื่อก่อนหน้านี้อย่างโปจิ ฮาจิ ชิโร่ หรือโคโร ซึ่งล้วนเป็นชื่อสุนัขที่คนญี่ปุ่นนิยมตั้ง เฟลยังบอกอีกว่าเขาไม่ใช่สุนัขทำให้เฟลเป็นอสูรรับใช้ตนแรกของมุโคดะ ถึงแม้จะอยู่ในฐานะอสูรรับใช้ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเฟลกับมุโคดะไม่ได้เป็นแบบเจ้านายกับผู้รับใช้ทั่วไป แต่เป็นแบบคนที่ทำอาหารอร่อยให้กินมากกว่า เฟลเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งเกินไป การปรากฏตัวของเฟลทำให้อาณาจักรต่างๆ ที่เดินทางไปตื่นตระหนก มีผู้มีอำนาจพยายามใช้ประโยชน์จากเฟล แต่มุโคดะก็พยายามบ่ายเบี่ยงเรื่องการเมืองเหล่านี้มาหลายวิธี ทั้งการหนีและการขู่ทำร้าย จนกระทั่งกลุ่มมุโคดะเดินทางมาถึงอาณาจักรเลออนฮาร์ดและได้รับพระราชโองการจากราชาราชินีโดยตรงทำให้ปัญหาเรื่องขุนนางกับการซื้อตัวมุโคดะและเฟลสิ้นสุดลง เพราะมีอำนาจของกษัตริย์จากอาณาจักรใหญ่คุ้มครอง แลกกับการที่พวกเขาต้องปกป้องเมือง และประชาชนยามมีภัยรุกราน ข้อมูลสายพันธุ์ เฟลมีรูปร่างคล้ายหมาป่า ขนสีเงินอมม่วงแวววาวพลิ้วไหว ปลายเท้ามีขนสีแดง และมีสัญลักษณ์ของเทพีแห่งสายลมประทับอยู่ที่หน้าผาก เพียงแค่เห็นเฟล ผู้คนก็หวาดกลัว โดยเฉพาะนักผจญภัยระดับสูงที่จำได้ว่ามันคือเฟนริว แม้บางส่วนจะมองว่ามันคล้ายกับเกรทวูฟก็ตาม ในฉบับมังงะ ตอนแรกเฟลปรากฏตัวโดยมีขนาดใหญ่มากเกือบเท่าช้าง แต่ขนาดตัวของเฟลก็ปรับเปลี่ยนไปมาในแต่ละช่องของมังงะ จนในที่สุดก็มีขนาดคงที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตร เส้นขนของเฟนริวมีแสงสว่างเล็กน้อย สามารถใช้เป็นไฟส่องทางในยามค่ำคืนได้ ขนของเฟนริวยังมีมูลค่าสูงมาก แม้จะไม่สูงเท่าเกล็ดของ Ancient Dragon โยฮันและวิลเลมเคยขอให้แบ่งขนของเฟลมาบ้าง มุโคดะได้สัญญากับกิลคาเรนาว่าจะมอบขนของเฟนริวให้ แต่ปัจจุบันก็ยังไม่ได้มอบขนของเฟลให้ตามสัญญา มีการเปิดเผยว่าเฟลกำลังวางแผนให้มุโคดะทำอาหารที่เขาชอบเป็นการแลกเปลี่ยนกับขนของเขา เฟลเป็นมอนสเตอร์หายากระดับ super rare special เลเวลเกิน 1,000 ที่มีจำนวนน้อยมาก มีบันทึกว่ามีเฟนริวตัวอื่นที่เคยทำสัญญาอสูรรับใช้เมื่อ 700 ปีก่อน เมื่อประมาณ 500 ปีก่อน เฟลเคยต่อสู้กับพิกซี่ดราก้อนตัวอื่นที่ไม่ใช่โดราจัง แม้เฟลจะประหลาดใจกับความเร็วของมัน แต่ก็สามารถเอาชนะได้ ประมาณ 400 ปีก่อน เฟลเคยต่อสู้กับมังกรโบราณ หรือ Ancient Dragon แต่จบลงด้วยผลเสมอกัน ในตำนานของโลกมนุษย์พบเห็นเฟนริวครั้งล่าสุดเมื่อ 300 ปีก่อน เฟลเคยทำลายล้างทั้งประเทศมาแล้วเพียงเพราะอารมณ์เสียกับพวกมนุษย์ เนื่องจากเฟนริวมีจำนวนน้อย จึงคาดการณ์กันว่าเกรทวูฟอาจวิวัฒนาการเป็นเฟนริวได้ มีการกล่าวกันว่าเฟนริลที่เลเวลเกิน 1,000 จะมีอายุยืนได้ถึง 10,000 ปี เฟลคือเฟนริลตัวสุดท้าย มีการเปิดเผยสาเหตุว่าทำไมถึงเหลือเพียงตัวเดียวอยู่ จากเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้กล้าในตำนานที่ได้รับพรให้มีอายุยืนยาวจากเทพผู้สร้างเดมิเอิร์ธซึ่งมีการบันทึกว่าในประวัติศาสตร์ ผู้กล้าในตำนานคนดังกล่าวเคยต่อสู้กับเฟนริล ซึ่งเฟนริลตนนั้นคือญาติห่างๆของเฟล ในนิยายระบุว่าคือคุณอาของเฟล คุณอาของเฟลสามารถเอาชนะผู้กล้าในตำนานได้ มีการเปิดเผยอีกว่าเฟนริลตัวอื่นที่เลเวลเกิน 1,000 และมีชีวิตอยู่มานานนับหมื่นปี ได้เบื่อหน่ายในทวีปของมนุษย์ และเดินทางข้ามทะเลไปยังทวีปอื่นแล้ว ซึ่งเผ่าพันธุ์เฟนริลดูเหมือนจะเป็นมอนสเตอร์ที่ชอบพเนจรไปเรื่อยทำให้พบเห็นตัวได้น้อย บุคลิกภาพและอุปนิสัย เฟลจะแสดงความภาคภูมิใจเมื่อผู้คนให้ความเคารพ และแสดงความเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้อื่นที่พยายามใช้ประโยชน์จากตนและมุโคดะ เขาจะข่มขู่ผู้มีอำนาจเมื่อรู้ว่าพวกมันมีเจตนาจะใช้มุโคดะเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว อย่างไรก็ตาม เฟลจะไม่ทำร้ายเด็กๆ และพลเมืองทั่วไป เขาไม่มีท่าทีสนใจมนุษย์ที่มองเขาและเดินผ่านไปผ่านมา เฟลอาจจะแอบกาง barrier เวทมนต์ให้กับเด็กๆ เพื่อป้องกันภัยอันตราย เฟลจะเรียกชื่ออสูรรับใช้ที่เขายอมรับ ส่วนมุโคดะจะเรียกด้วยคำว่าท่านหรือเจ้า ตามอารมณ์และสถานการณ์ เอลแลนจะถูกเรียกว่าเอล ในมังงะบางครั้งก็เรียกว่าคุณเอลแลน เฟลจำชื่อของผู้ที่มุโคดะมีปฏิสัมพันธ์ด้วย เช่นเลมเบิร์ตหรืออูโก รวมถึงชื่อเทพและเทพีต่างๆได้สำหรับมอนสเตอร์เขาจะเรียกตามชื่อเผ่าพันธุ์ และให้ค่ากับมอนสเตอร์ที่เขายอมรับ หรือพวกมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่ง โดยพื้นฐานแล้วเฟลถือว่ามนุษย์คนอื่นๆมีค่าต่ำกว่ามอนสเตอร์ หรือเป็นเพียงแมลง โดยปกติจะเมินพวกมนุษย์ เว้นแต่จะถูกโจมตี ในงานเข้าเฝ้าที่เมืองหลวงของอาณาจักรเลออนฮาร์ดเฟลเกือบจะสร้างเรื่องใหญ่โต เพราะเผลอพูดความในใจออกไป แต่ราชินีได้เห็นคุณค่าของเครื่องบรรณาการที่มุโคดะนำมาถวาย และรับรู้ว่ามุโคดะไม่ธรรมดา จึงยอมรับการเจรจา และช่วยสะสางปัญหาเกี่ยวกับขุนนาง รวมถึงผู้มีอำนาจที่ตามรังควาน แม้จะไม่ได้แสดงออก แต่เฟลก็เป็นห่วงและคอยปกป้องมุโคดะอยู่เสมอ เขามักจะกาง barrier เวทมนต์ป้องกันไว้ และจะรีบมาช่วยมุโคดะทันทีเมื่อเกิดวิกฤต โดยไม่ปราณีต่อศัตรู มุโคดะจะมองเทพและเทพียกเว้นเทพผู้สร้าง ว่าเป็นเทพที่น่าผิดหวัง แตกต่างจากเฟลที่บูชาเทพีนินลิวอย่างเคร่งครัด เพราะในเนื้อเรื่องหลักเขายังไม่รู้ธาตุแท้ของเทพและเทพี และยังเชื่อฟังเทพอยู่ เฟลเป็นสาวกที่ได้รับพรแบบเต็มจากเทพีนินลิว นินลิวเองก็รักและเอ็นดูเฟลในฐานะสาวก เฟลเองก็มีความนับถือต่อเทพีอย่างลึกซึ้ง เขาแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้า โดยเฉพาะเวลาที่เขากำลังบังคับให้มุโคดะทำอาหาร หรือพาไป dungeon แต่พอถูกบอกว่าต้องถวายเครื่องเซ่นให้เทพีก่อน เฟลจะยอมถอยทันที โดยคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญกว่า มีการเปิดเผยว่าเทพผู้สร้างเดมิเอิร์ธได้แอบรับเฟลเป็นสาวกของตนเองอย่างลับๆ โดยที่มุโคดะและตัวเฟลเองก็ยังไม่รู้ เฟลตกใจมากกับความจริงที่เปิดเผยออกมา หลังจากที่มุโคดะถวายเหล้าบ๊วย เขาพยายามปฏิเสธการเป็นสาวก แต่เดมิเอิร์ธก็ชิงหนีไปเสียก่อน เฟลเป็นคนที่ชอบวางมาดและจะอารมณ์ไม่ดีหากถูกแย่งซีน ในค่ายฝึก boot camp ของเฟล เป็นภารกิจที่เฟลพามุโคดะและซุยไปฝึกใน dungeon แม้จะเข้มงวด แต่เขาก็ใจดีพอที่จะกาง barrier เวทป้องกันให้ ในภารกิจล่าออร์คเพื่อลงโทษนักผจญภัยฝาแฝดที่แย่งอาหารของเขา เฟลได้ลงโทษโดยการจับทั้งคู่โยนเข้าไปในรังออร์คโดยที่ให้เหตุผลว่านี่เป็นการทำโทษเบาๆ เพราะเห็นแก่มุโคดะ เขาร่ายเวท barrier ป้องกันระดับอ่อนสุดไว้ที่สองแฝด เฟลคิดว่าการขโมยอาหารของตนเป็นความผิดที่ถึงตาย ถึงแม้จะมี barrier เวทป้องกันไม่ให้บาดเจ็บถึงชีวิต แต่ก็เป็นการป้องกันขั้นต่ำสุดทำให้ฝาแฝดตกอยู่ในอันตราย มุโคดะต้องเข้ามาช่วย จนสามารถกำจัดออร์ค150 ตัวได้ ฝาแฝดที่รอดมาได้ก็เกิดอาการหวาดกลัวออร์คจนไม่สามารถกินเนื้อออร์คได้อีกต่อไป แสดงให้เห็นว่าเฟลมีความเด็ดขาดในเรื่องของอาหารมากแค่ไหน ในนิยายภาคเสริมการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของซุย เฟลได้รู้ความจริงว่าเทพีแห่งสายลมนินลิวเป็นเทพีที่น่าผิดหวัง แต่เขาก็ยอมรับความจริงนั้น และแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ต่อไป ยังคงนับถือนินลิวอยู่ แสดงให้เห็นถึงความภักดีต่อเทพีอย่างเหลือล้น ในนิยายเสริมนี้ ความสัมพันธ์กับอสูรรับใช้ตัวอื่นและมุโคดะนั้น ได้รับการแก้ไขให้ดีกว่านิยายต้นฉบับ เพราะในนิยายต้นฉบับ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ เฟลยังเสนอไอเดียที่จะให้มุโคดะไปทำกิจกรรมอื่น อย่างเช่นทำอาหารหรืออาบน้ำเพื่อที่เขาจะได้ฝึกต่อสู้กับซุยที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เฟลยังรักการต่อสู้อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขากินอาหารของมุโคดะจนอิ่ม เขาจะออกล่ามอนสเตอร์เพื่อให้อาหารย่อย และจะท้าทายทุกคนที่เขาเห็นว่าแข็งแกร่ง เฟลไม่ชอบน้ำ ตอนที่มุโคดะชวนเขาอาบน้ำเพราะตัวสกปรกจากการล่า เขาดูตื่นตระหนกจนพูดติดอ่าง และตอนได้ถูกถามว่าสามารถรดน้ำที่หน้าได้ไหม เฟลก็แสดงท่าทีเหมือนกำลังทำใจ เมื่อถูกบอกให้อาบน้ำเดือนละ 1-2 ครั้ง เขาก็ตกใจว่ามันบ่อยเกินไป หลังจากนั้นเฟลก็มักจะหนีไปล่ามอนสเตอร์เพื่อหลีกเลี่ยงการอาบน้ำตลอด แต่เขาชอบการแปรงขนมาก ถึงแม้ว่าเฟลจะนอนหรือนั่งบนพื้นดินได้สบายๆเมื่ออยู่กลางแจ้ง แต่ในฉบับมังงะ เฟลจะชอบใช้โซฟาเมื่ออยู่ในอาคาร เขามักจะนอนเหยียดยาวเต็มโซฟาสลับสีที่นั่งบ่อยๆ ตอนที่ตามมุโคดะเข้าไปในอาคารกิลด์เฟลขอให้พนักงานนำโซฟามาให้เป็นพิเศษ การที่เฟลรีบเข้าไปนอนทันทีหลังจากที่มุโคดะปูผ้าห่มผืนใหญ่ให้ แสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะเป็นมอนสเตอร์ในตำนาน แต่เขาก็ชอบใช้เฟอร์นิเจอร์พอสมควร ในฉบับอนิเมะ เนื่องจากอิทธิพลของกฎหมายสากลจากการเผยแพร่วิดีโอออนไลน์ทำให้คำพูดคำจาและการกระทำของเฟลมีความอ่อนโยนลงเล็กน้อย ในช่วงแรกเฟลถูกปกปิดตัวตนว่าเป็นเกรทวูฟเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทำคนแตกตื่น แต่หลังจากที่มุโคดะมี rank นักผจญภัยสูงขึ้น แก้ไขวิกฤตฉุกเฉินจากการบุกของฝูงไวเวิร์นที่คาริน่าได้ เฟลก็เริ่มยอมรับการเปิดเผยว่าตัวเองคือเฟนริลมากขึ้น ปกติแล้วถ้าใครเรียกเฟลว่าลุงเขาจะโมโห มีเพียงซุยเท่านั้นที่เฟลอนุญาตให้เรียกลุงได้ นิสัยการกิน แม้ว่าเฟลจะเป็นกำลังหลักในการต่อสู้ด้วยพลังอันแข็งแกร่งของเขา แต่เขากินเยอะมากๆ มุโคดะกล่าวว่าเฟลกินเนื้อ 8-10 กิโลกรัมต่อหนึ่งมื้อ หรือราวๆ 30 กิโลกรัมต่อหนึ่งวัน เฟลชอบซอสรสกระเทียมเวลากินกับเนื้อเป็นพิเศษ โดยพื้นฐานแล้วเขากินอาหารที่มุโคดะทำได้เกือบทุกอย่าง ทำให้มุโคดะต้องลำบากในหลายด้าน โชคดีที่เนื้อส่วนใหญ่เฟลไปล่ามาเอง มุโคดะมีรายได้จากการขายวัตถุดิบของมอนสเตอร์ ยกเว้นเนื้อของมัน เฟลยังชอบของหวาน เช่น shortcake หรือพุดดิ้ง นอกจากอาหารแล้ว เขาก็ชอบเครื่องดื่มจากเน็ตซูเปอร์ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกน้ำหวานหรือโคลา มักจะกินเป็นประจำ เฟลเคยสนใจกาแฟที่มุโคดะดื่ม แต่หลังจากลองจิบเล็กน้อย ก็รู้สึกขยาดในความขม เขาไม่เข้าใจว่าดื่มไปได้อย่างไร จะบ่นแบบนี้ทุกครั้งที่เห็นมุโคดะดื่มกาแฟ สิ่งที่แปลกคือ แม้จะมีนิสัยที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ แต่เฟลกลับไม่สนใจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย เฟลยังชอบรสเผ็ดจัด อย่างตอนที่กินมะเขือยาวผัดหมาล่า เขาราดน้ำมันพริกเผาเกือบหมดขวด พร้อมส่งเสียงดีใจที่ได้ลิ้มรสชาติที่ถูกปาก ในนิยายเล่ม 6 เขายังกล่าวว่าอาการลิ้นชาและร่างกายร้อนเผาคือสิ่งที่เขาชอบ ก่อนหน้านี้เฟลเอาแต่กินเห็ดพิษและปลาที่มีพิษ โดยอ้างว่ามันไม่เป็นพิษต่อเขา สิ่งเหล่านี้บ่งชี้ว่าเขาชอบความรู้สึกเผ็ดโดยที่ไม่สนใจเรื่องอื่นใด หลังจากทานอาหารของมุโคดะเป็นประจำ รสนิยมของเฟลก็สูงขึ้น จนถึงขนาดพูดว่าเขาจะไม่กลับไปกินเนื้อดิบโดยปราศจากการปรุงอีกต่อไป ทั้งที่เมื่อก่อนก็กินได้มาเป็นพันปี เวลาที่ในอาหารมีผัก เฟลมักจะบ่นว่าทำไมต้องใส่ผักมันไม่จำเป็น หากผักดังกล่าวมีการปรุงรสและเข้ากับส่วนผสมอื่นๆได้ดี เขาจะกินอย่างอร็ดอร่อยแม้จะบ่นก็ตาม เฟลยังชอบกินขนมปัง ข้าว และพาสต้าอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในมื้ออาหารหนึ่งมื้อต้องมีเนื้อเป็นส่วนประกอบหลัก พลังและความสามารถ status ของเฟล อายุ 1,014 ปี เพศผู้ เผ่าพันธุ์ เฟนริล เลเวล 947 พลังกาย 1151 พลังเวท 9,778 พลังโจมตี 9,442 พลังป้องกัน 1172 ความว่องไว 9,974 โดยรวมแล้วเฟลมี status รวมมากกว่าผู้กล้า ในตอนที่ได้กินอาหารของมุโคดะ ค่า status ของเขายังเพิ่มขึ้นแบบชั่วคราว ซึ่งจะแข็งแกร่งกว่านี้มาก ในฐานะมอนสเตอร์ในตำนานที่ได้รับพรจากเทพี เฟลจึงเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลก แม้กระทั่งก่อนที่จะพบมุโคดะ ค่า status ของเฟลเกือบจะถึงขีดสูงสุดของเผ่าพันธุ์ ว่ากันว่ามีเพียง Ancient Dragon เท่านั้นที่สามารถต่อกรกับเฟลได้ เขาสามารถเอาชนะมอนสเตอร์ rank S อย่างอาเปบได้แล้ว แม้ในตอนนั้นยังไม่ได้รับพรจากนินลิวก็ตาม ด้วยอายุที่มากกว่า 1,000 ปี เฟลสามารถอ่านตัวอักษรได้บ้าง แต่ไม่สามารถอ่านภาษาญี่ปุ่นได้ จึงทำได้แค่คาดเดาจากภาพประกอบเท่านั้น เฟลจึงเป็นหนึ่งในมอนสเตอร์ไม่กี่ตัวที่สามารถสื่อสารและพูดภาษามนุษย์ได้ เขายังเป็นแหล่งข้อมูลหลักให้กับมุโคดะในทุกเรื่องเกี่ยวกับต่างโลก และมีความรู้เกี่ยวกับวิธีต่อสู้ และเอาชนะมอนสเตอร์ทุกตัวที่พวกเขาเคยเจอมา โดยเฉพาะมอนสเตอร์ที่มีเนื้อคุณภาพสูง เฟลมีความแข็งแกร่งทางกายภาพที่สูงมาก สามารถเอาชนะมอนสเตอร์ได้ด้วยการตวัดกรงเล็บ หรือการกัดเพียงครั้งเดียว เขายังวิ่งด้วยความเร็วสูงมากจนทำให้ใครก็ตามที่ขี่เขาต้องลำบากในการจับไม่ให้พลัดตก เฟลสามารถวิ่งได้ทั้งวัน และจะหยุดเฉพาะตอนกินอาหารและนอนเท่านั้น เขาสามารถทำได้ต่อเนื่องไม่ว่าจะวิ่งผ่านทะเลทรายที่ร้อนระอุ หรือพื้นที่ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะหนาวเหน็บ เฟลสามารถส่งเสียงคำรามที่ดังมากพอที่จะทำให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเสียการทรงตัว หรือเพื่อดึงดูดความสนใจ และบังคับให้พวกเขาต้องปิดหู เพื่อป้องกันไม่ให้แก้วหูเสียหาย เฟลมีความชำนาญอย่างมากในการพัฒนากลยุทธ์การต่อสู้ เขาร่วมมือกับซุยและโดราว่าจะโจมตีมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งด้วยวิธีใดและที่ไหน เพื่อให้เอาชนะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถทางเวทมนต์ เฟลกล่าวว่าในการล่า เขามักจะใช้กรงเล็บและคมเขี้ยว แต่เวทมนต์เป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการกำจัดพวกปลาซิวปลาสร้อยจำนวนมากในคราวเดียว เฟลสามารถใช้เวทมนต์ได้หลายแขนง และสามารถควบคุมความรุนแรงของมันได้ ตั้งแต่การทำลายล้างไปจนถึงรูปแบบที่ไร้พิษภัย ความเชี่ยวชาญในเวทมนต์ของเขาถึงขนาดที่เขาสามารถใช้เวทที่มีผลทำลายล้าง โดยไม่ต้องร่ายคาถา หรือแม้แต่ขยับตัว ซึ่งทำให้นักเวทคนอื่นต้องตกตะลึง เขามีพรสวรรค์ที่เข้าได้กับเวทธาตุทุกชนิด รวมถึงเวทมนต์บาเรียในตำนานอีกด้วย พรของเทพและเทพี ด้วยพรจากเทพีแห่งสายลม นินลิว เวอร์ชั่นเต็ม ทำให้เฟลมีภูมิคุ้มกันต่อโรคภัยไข้เจ็บ และสภาวะผิดปกติต่างๆ อย่างสมบูรณ์ ทำให้กินพิษ หรืออาหารที่มีรสจัดได้โดยไม่มีปัญหา พรนี้ช่วยเสริมพลังเวทธาตุลมอย่างมหาศาล ทำให้การใช้มานาสำหรับเวทมนต์ธาตุลมแทบจะเป็นศูนย์ เนื่องจากเวทมนต์ธาตุลมเป็นเวทมนต์ที่เฟลถนัดอยู่แล้ว เมื่อได้รับพรนี้จึงทำให้มีพลังรุนแรงยิ่งกว่าเวทมนต์โจมตีโดยตรงอย่างสายฟ้าหรือไฟ มีการเปิดเผยว่าเฟลคือผู้ใช้เวทมนต์ธาตุลมที่ทรงพลังที่สุดในโลก พรของเทพแห่งสงคราม วาฮาร์ก ตามคำขอของมุโคดะ เทพวาฮาร์กได้มอบพรให้กับเฟล ซึ่งทำให้เขาได้รับสกิลเสริมความแข็งแกร่งในการต่อสู้ ที่จะเพิ่ม status ทั้งหมด 50% เมื่อต่อสู้ โดยไม่จำเป็นต้องกินเนื้อวากิวอีกต่อไป ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เฟลกระหายการต่อสู้มากขึ้นด้วย โดยสกิลนี้จะมีแค่ในฉบับนิยายและอนิเมะเท่านั้น ในฉบับมังงะ นินริวห้ามไม่ให้วาฮาร์กยุ่งกับสาวกของตน โดราเลยเป็นอสูรรับใช้เพียงตัวเดียวที่ได้รับสกิลนี้ เนื่องจากเป็นพลังที่เทพแห่งสงครามสามารถมอบให้ได้ทุกเมื่อ พลังนี้จึงยังไม่จำเป็นสำหรับเฟล จนกว่ามุโคดะและพวกพ้องจะเผชิญหน้ากับวิกฤต ความถนัดด้านเวทมนต์ เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ หอกแสงศักดิ์สิทธิ์ เป็นเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังโจมตีสูง มีบันทึกไว้ในห้องสมุดของเมืองรอเทล ว่าเคยมีเฟนริวใช้สังหารฝูงมอนสเตอร์จำนวนมากในการโจมตีเดียว ว่ากันว่าสามารถทำลายล้างทั้งประเทศได้ เนื่องจากมีพลังทำลายล้างถึงขนาดทำลายประเทศได้จริง จึงยังไม่มีการใช้ในเนื้อเรื่อง ด้วยพรจากเทพและเทพี เฟลสามารถใช้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ได้ อานุภาพของมันก็รุนแรงเหมือนกับที่บันทึกไว้ในตำนาน เวทมนต์ลม เฟลมีความถนัดในเวทมนต์ลม ซึ่งได้รับการเสริมพลังเพิ่มเติมจากพรของเทพีนินลิว ทำให้เขาสามารถใช้เวทมนต์ลมได้หลายแบบ แม้กระทั่งช่วยให้เขากระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง หรือป้องกันไม่ให้กระแทกพื้นตอนร่วง ทอร์นาโด เฟลสามารถสร้างทอร์นาโดที่มีแรงพอจะทำให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกระเด็น ขณะที่กระแสลมเชี่ยวกราดก็เหมือนคมมีดไร้ที่สิ้นสุดที่บาดผิวหนังของศัตรู อีกทั้งยังพัดเป้าหมายให้ปลิวไปในอากาศ เฟลสามารถควบคุมขนาดและความรุนแรงของทอร์นาโดได้ และใช้มันเพื่อเล่นกับซุยในขณะที่รอมุโคดะ เวททอร์นาโดเคยสร้างบาดแผลร้ายแรงต่อกริฟฟอน และสร้างบาดแผลแก่ Ancient Dragon รวมถึงทำลายเกล็ดเพื่อลดพลังป้องกัน ลมร้อน เฟลสามารถควบคุมลมให้มีความอ่อนลงคู่กับเวทไฟ เพื่อใช้เป่าเสื้อผ้าและตัวให้แห้ง กระแสจิต เฟลสามารถสื่อสารกับมุโคดะและอสูรรับใช้ตัวอื่นได้โดยไม่ต้องพูด ผ่านทางกระแสจิตเป็นฟังก์ชันจากการทำพันธสัญญา เวทมนต์ barrier เฟลสามารถใช้เวทมนต์ barrier ได้ แต่โดยทั่วไปแล้วเขาจะใช้กับมุโคดะเพื่อป้องกันการโจมตีในขณะที่เขาออกไปล่ามอนสเตอร์ barrier ยังสามารถป้องกันความร้อนและความเย็นไม่ให้ผ่านเข้ามาได้ ยิ่ง barrier มีขนาดใหญ่เท่าไหร่ ก็ยิ่งใช้พลังเวทมากขึ้นเท่านั้น และ barrier จะยิ่งหายไปไวขึ้น เฟลสามารถกาง barrier ไว้ได้นานหลายวัน แต่ barrier จะไม่ป้องกันผู้ใช้ในกรณีที่มาจากผลกระทบทางอ้อม อย่างเช่น การกระเด็นจะได้รับแรงกระแทก เวทมนต์ barrier ในตอนที่เฟลได้รับการเสริม status จากอาหาร สามารถป้องกันลมหายใจของมังกรได้อย่างสบาย เวทมนต์สายฟ้า เฟลใช้เวทมนต์สายฟ้าเป็นหลักในการกำจัดมอนสเตอร์ระดับสูง ให้ตายลงด้วยการโจมตีเพียงหนึ่งครั้ง สามารถจัดการแม้กระทั่งมิทริลลิซาร์ดที่ลดผลกระทบของเวทมนต์ได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แม้แต่กับ Ancient Dragon เวทสายฟ้าก็สามารถสร้างความเสียหายได้ หากทำลายเกล็ดของมันเสียก่อน แม้แต่เฟลก็ยังลำบากใจกับความสามารถในการฟื้นตัวของ Emperor Slime หรือจักรพรรดิสลาม อันเป็นร่างวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของสลาม แต่เฟลก็สามารถโค่นมันได้ด้วยมหาเวทสายฟ้าเพียงครั้งเดียว ในการเผชิญหน้ากับไฮดราเก้าหัว เฟลสามารถใช้เวทมนต์มหาเวทสายฟ้าพิเศษ9ลูกพร้อมกัน เพื่อสังหารมันได้ แต่เนื่องจากต้องใช้เวลาร่ายจึงได้ร่วมมือกับซุยและโดราจัง เพื่อจัดการหัวของมันคนละ3หัว เฟลยังสามารถควบคุมพลังเวทมนต์สายฟ้า เพื่อป้องกันไม่ให้เป้าหมายตายทันที อย่างเช่น ปลาที่ทำให้พวกมันเป็นอัมพาตชั่วคราวเท่านั้น เวทมนต์ดิน เฟลใช้ Stone Bullet กระสุนหินขนาดลูกวอลเลย์บอล เพื่อยิงไวเวิร์น3ตัวที่บินอยู่ให้ตกลงมา เฟลใช้เวทมนต์ดินสร้างเสาเข็มแหลมคมพุ่งออกมาเป็นวงกว้างจากพื้นดิน ทิ่มแทงฝูงออกเพื่อทำลายรังมัน เวทมนต์น้ำแข็ง เฟลเคยสร้างก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ใส่ในชามเพื่อใช้ทำอาหารของมุโคดะ สกิลของเฟล เฟลมีสกิลที่ใช้ในการต่อสู้มากมาย อย่างเช่น สกิลต้านทานการโจมตีทางกายภาพ และสกิลต้านทานการโจมตีด้วยเวทมนต์ ซึ่งช่วยลดความเสียหายจากการโจมตีอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีสกิลเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพทำให้เขายิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ด้วยสกิลลดการใช้พลังเวททำให้เขาร่ายเวทมนต์ได้ง่ายขึ้น โดยไม่สูญเสียพลังเวท หลังจากได้รับพรจากเทพแห่งสงคราม เฟลก็ได้รับสกิลเสริมความแข็งแกร่งในการต่อสู้ ซึ่งจะเพิ่มสถานะของเขา 50% เมื่อต่อสู้ สกิลประเมิน เฟลมีความสามารถในการประเมิน ซึ่งเป็นสกิลที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต หรือวัตถุต่างๆ ด้วยการมองทำให้เขาค้นพบว่ามุโคดะเป็นผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญ ซึ่งมุโคดะได้กำชับให้เฟลเก็บเป็นความลับทันที ตรวจจับมอนสเตอร์ เฟลสามารถตรวจจับมอนสเตอร์ได้ แต่สกิลนี้ไม่ได้ระบุตำแหน่งที่แน่นอน แต่ก็เพียงพอสำหรับเฟลที่จะรู้ตำแหน่งโดยประมาณของมอนสเตอร์ที่อยู่ใกล้เคียง กรงเล็บสังหาร เป็นสกิลที่เฟลคิดค้นขึ้นเมื่อ 600 ปีก่อน เฟลใส่เวทมนต์เข้าไปในกรงเล็บ แล้วปล่อยออกมาจากกรงเล็บเหมือนคลื่นพลัง กรงเล็บสามารถฉีกกระชากศัตรูได้ แม้ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ขยับกรงเล็บเลย มันมีพลังมากพอที่จะสังหารมอนสเตอร์ระดับสูงได้ กรงเล็บสังหารใช้ครั้งแรกกับออเทอรอสในป่าอาถรรพ์ที่ดันเจียนก็มีใช้เทคนิคคล้ายกันแต่ด้อยกว่า ไอเทมกระเป๋าเวทมนต์ บางครั้งมุโคดะจะให้เฟลยืมกระเป๋าเวทมนต์ที่คล้องคอได้ เพื่อใช้ในตอนที่เฟลและอสูรรับใช้ตัวอื่นไปออกล่า ส่วนมุโคดะแยกไปทำอาหารหรืออาบน้ำ เป็นกระเป๋าเวทมนต์ขนาดกลางที่ได้จากหีบสมบัติชั้น 29 ของดันเจียนโดราน มีขนาดใหญ่พอที่จะใส่กระสอบป่านขนาดใหญ่ได้ 20 ใบ ซึ่งเหมาะสำหรับใส่มอนสเตอร์ที่เฟลล่ามาได้ บทบาทหน้าที่และความสัมพันธ์กับอสูรรับใช้ ในเนื้อเรื่อง มุโคดะต้องการใช้ชีวิตแบบสบายๆ แต่ส่วนใหญ่มักจะโดนเหล่าอสูรรับใช้ โดยเฉพาะเฟล บังคับให้ไปผจญภัย เมื่อเฟลได้ยินข่าวเกี่ยวกับมอนสเตอร์ หรือดันเจียนที่ไหนก็ตาม ความอยากอาหาร หรือสัญชาตญาณนักสู้ของเขาก็จะพลุ่งพล่าน เขาจะไม่สนใจความคิด หรือสถานการณ์ของมุโคดะ แต่จะฆ่ามุโคดะและพาขึ้นหลังมุ่งหน้าไปทันทีทำให้มุโคดะต้องเผชิญกับความยากลำบาก และจบลงด้วยการทำอาหารให้เฟล เพื่อที่เขาจะไม่โดนลากให้ไปต่อสู้ หรือผจญภัยเสี่ยงตายอีก อย่างไรก็ตาม เฟลทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดี ในการหาอาหาร เขาล่ามอนสเตอร์ rank B ไปจนถึงระดับเทียบเท่า rank S มาเป็นวัตถุดิบทุกวัน ซึ่งมุโคดะจะนำหนัง กรงเล็บ และส่วนอื่นที่ไม่ใช่เนื้อไปขายทำให้ได้รับเงินก้อนโต และกลายเป็นแหล่งรายได้หลักของมุโคดะ นอกจากนี้เฟลไม่มีเจตนาจะทำร้ายมุโคดะแต่แรก เขายังสร้าง barrier เพื่อป้องกันอันตรายร้ายแรงให้เสมอ ยิ่งไปกว่านั้น เขายังอ้างว่าเพื่อฝึกฝนมุโคดะที่อ่อนแอจนไม่สามารถใช้เวทมนต์ fireball ได้อย่างคล่องแคล่ว เฟลจึงสร้าง barrier ที่เล็กที่สุดในมุมมองของเขา แล้วโยนมุโคดะเข้าไปในรังกอบลิน หรือผลักมุโคดะเข้าไปในดันเจียนที่มีแต่ฝูงโคบอลหลายสิบตัว เพื่อฝึกฝนเวทมนต์ธาตุดินอย่าง Stone Bullet มันทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นจริง แต่ไม่ใช่วิธีการที่มุโคดะชอบ มุโคดะปฏิบัติต่อเฟลเหมือนสมาชิกในครอบครัวมากกว่าอสูรรับใช้ ทำให้เขาไม่ค่อยเข้มงวดต่อเฟลมากนัก กระนั้นมุโคดะก็มีวิธีการจัดการเฟล หากเฟลทำตัวดื้อด้านไป มุโคดะจะใช้ไม้ตาย โดยบอกว่าจะให้อดอาหารมาขู่ หรือบางครั้งก็จะแก้เผ็ดเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น ใส่ผักในอาหารของเฟลมากกว่าเนื้อ ในตอนที่กอนจิเข้าร่วมปาร์ตี้ เฟลและกอนจิร่วมกันยุให้มุโคดะขี่กอนจิบินจากเมืองบริกไปยังเมืองคาเรเดนาในทันที การปรากฏตัวของกอนจิผู้เป็น Ancient Dragon ทำให้ทั้งอาณาจักรแตกตื่น และมุโคดะก็ถูก guild master ต่อว่า เขาจึงลงโทษเฟลและกอนจิ โดยการเสิร์ฟแต่อาหารที่มีแต่ผักเต็มไปหมดตลอด3มื้อ จนกว่าทั้งคู่จะยอมขอโทษ นอกจากนี้ในขณะที่รอการชำแหละลีเวียธานในป่าคาเรรา เฟลและอสูรรับใช้ตัวอื่นก็สร้างความวุ่นวาย จนทำให้มอนสเตอร์อย่างซูเปอร์ซอรัสซึ่งเป็นมอนสเตอร์สายพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในพื้นที่ และเหลืออยู่เพียง 7 ตัวสูญพันธุ์ไป มุโคดาโกรธมาก จนให้อสูรรับใช้ทั้ง 4 กินแค่ขนมปังกับน้ำเปล่าเท่านั้น และเขายังทำอาหารมื้อนั้นเป็นมังสวิรัติสำหรับกินเองทำให้อสูรรับใช้ทุกตัวสิ้นหวัง ซึ่งวิธีการนี้ใช้ได้ผลดีมากทำให้พวกเขายอมขอโทษในที่สุด หลังจากที่ซุยเข้าร่วมปาร์ตี้ เฟลรู้สึกน้อยใจเมื่อเห็นมุโคดะตามใจต่อซุยแตกต่างจากเขา อย่างไรก็ตาม เฟลก็เอ็นดูซุยที่มีศักยภาพโดดเด่น และเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน เขารับหน้าที่ฝึกฝนการต่อสู้ให้ซุยเป็นการส่วนตัว หรือคอยเล่นด้วยเมื่อมุโคดะไม่อยู่เพราะติดธุระ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเขามีความผูกพันที่ลึกซึ้งกับซุย ถึงแม้จะไม่ชอบเวลาถูกเรียกว่าลุง แต่เขาก็อนุญาตให้ซุยเรียกเขาว่าลุงได้ เฟลเข้ากันได้ดีกับโดราจังในการต่อสู้ เพราะโดราจังตัวเล็ก แต่สามารถใช้เวทมนต์ได้หลายชนิด และมีความเร็วเทียบเท่ากับเขา อย่างไรก็ตาม ในตอนที่มุโคดะต้องออกไปทำธุระในเมืองนานๆ และทิ้งอาหารสำเร็จรูปไว้ให้กิน อย่างพวกขนมปัง ฟาสต์ฟู้ด หรืออาหารที่ทำไว้ล่วงหน้า เฟล โดราจัง และซุยก็ทะเลาะกันอย่างกับเด็กๆ แย่งชิงอาหารที่เหลืออยู่เพียงชิ้นเดียว เพราะทุกคนกินอาหารที่มุโคดะกำชับให้ประหยัดจนหมดอย่างรวดเร็ว ในตอนแรกเฟลเสนอให้แบ่งกันคนละคำ แต่โดราจังก็คัดค้านว่าปากใหญ่ๆของเฟลแค่คำเดียวก็หมด พวกเขาคงไม่ทันได้กิน สุดท้ายจึงตัดสินด้วยการเป่ายิงฉุบตามคำแนะนำของซุย แต่เฟลเพิ่งจะรู้ตัวว่าด้วยขาหน้าของเขาสามารถออกได้แค่ค้อนเท่านั้น ต่างจากซุยที่เปลี่ยนรูปร่างได้อิสระ และโดราจังที่มีนิ้วครบ เมื่อซุยชนะไป เฟลก็โวยวายขอให้เล่นใหม่ จนถูกโดราจังกล่าวว่าไม่สมกับเป็นผู้ใหญ่เลย ในตอนที่รับกรจิหรือปู่กรเข้ามาใหม่ๆ เฟลและกรจิมักจะหาเรื่องถกเถียงกันได้ไม่เว้นวัน แถมยังชอบแข่งขันในเรื่องต่างๆ คงมีแต่เรื่องการต่อสู้และความโดดเดี่ยวในฐานะผู้แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่ทั้งคู่เข้าใจกันได้ดีกว่าใคร เอาละครับ และเนี่ยคือเรื่องราวของเฟลสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม